สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้พามาชมความพร้อมเนาะพร้อมตัดไม้หรือทำอะไรบ้างแล้ว คือคุณตาทำอะไรไปบ้างแล้วป้าบัวจะมารีวิวค่ะ รีวิวให้ดูว่าตัดไม้หรือทำอะไรไปบ้างรอบๆสวนค่ะ ที่จะล้อมรั้วเนาะแล้วก็เสาเขาเอามาส่งครบหรือยังเพราะว่าวันนั้นเอามาส่ง 60 ต้นค่ะ ก็เลยพามาชมข้าวก่อนค่ะ ข้าวสวยๆก่อนค่ะเนี่ยค่ะ ข้าวกำลังตากเกสรสวยๆค่ะ ไม่ได้ทำคลิป 2-3 วันกลัวเพื่อนๆลืมค่ะ ก็เลย <laughs> วันนี้ก็เลยมาทำคลิป ดูความพร้อมว่า ตัดไม้ไปถึงไหนแล้วรอบๆสวนค่ะ เสาปูนก็เขายังเอามาส่งไม่ครบเนาะนะคะ130 ต้น ถ้าไม่พอก็เราก็ไปสั่งใหม่ น้องสมถามว่าน้องสมเนาะช่อง SKN เกษตร Family ถามว่า พี่บัวทำไมเสาถูกจัง ก็คือเสาหน้าสี่เนี่ยค่ะหน้าสี่2 เมตร เขาขายต้นละ140แล้วเราซื้อเยอะเขาลดให้10 บาท ก็เหลือ130เขาเป็นโรงงานหล่อเสาหล่อวงบ่อโดยเฉพาะค่ะ นะคะยังเหลืออีกครึ่งนึงยังมาไม่หมดเนาะเราซื้อเยอะเขาก็เลยลดราคาให้เราค่ะ ด้านนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเนาะมะม่วงฟ้าลั่นเนี่ยค่ะเป็นแถวตรงคันสระ นะคะก็ตัดเนาะตัด เอามาโยนไว้ฝั่งนี้ ไม้ลวกนี่ก็จะตัดค่ะตัดทิ้งให้หมดเลย ตัดต้นมะม่วงไปแล้วแล้วก็ รอตัด ไม้ลวกค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกจากตรงนี้ เป็น มะม่วงฟ้าลั่น เนี่ยค่ะ คุณตาเขาจะขุดดินตรงนี้ค่ะขึ้นมาเป็นคันตรงนี้ เพราะว่าที่เราก็ถึงนู่นแล้วค่ะตรง ไผ่ลวกนู่นแหละแล้วทีนี้นี่มันเป็นทางน้ำเนาะน้ำมาจากบนเขามันไหลมานี่เราก็ต้องทำ ร่องน้ำ ให้ผ่านไม่งั้นก็จะมาท่วมสระท่วมอะไรเรา ก็เลยต้องเสียที่ตรงนี้ไปทีนี้พ่อบ้านก็จะขุดค่ะขุดขึ้นขุดดินนะคะขึ้นให้คันนี้มันใหญ่ๆเพราะว่าเราจะเอารั้วไว้คันนี้ค่ะ เอารั้วไว้คันนี้ เอารั้วไว้ใน คันสระนี่เราจะเอาไว้ตรงนู้นไม่ได้กลัวแบบ มันเป็นที่ ถนนเนาะไหลถนนเกิดเขาทำอะไรขึ้นมา เราก็จะรื้อ รั้วยากลำบาก เราทำไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็รางนะร่องน้ำนี่เราก็ต้องทำให้เขาเพราะว่าน้ำเนาะน้ำธรรมชาติเนี่ยค่ะ <laughs> มันก็เป็นลักษณะนี้เนาะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนขุดสระก็เนี่ยค่ะ คันมันก็ไม่ใหญ่เนาะไม่ใหญ่น้ำก็คันก็พังนะเนี่ยค่ะ เคยพังเข้าไปค่ะเนี่ยค่ะก็คันตรงนี้แหละพังปลาช่อนเข้าไปเนี่ยมีปลาช่อนเลี้ยงลูกคอกอยู่ในนี้ นะคะ ก็พามาดูความพร้อมค่ะความพร้อมว่าตัดไม้ไปถึงไหนแล้วแล้ววันนี้ เรียกตัวเองป้าบัวเนาะเรียกคุณตาก็คือคุณตาคุณตาของเด็กๆนั่นแหละ คุณตาจะไปหารถไถเนาะรถไถมาเกตรอบสวน เพื่อ จะเป็นแนวแบบเราจะได้ขุด หลุมฝังเสาได้ง่าย เนี่ยค่ะ อันนี้คันสะคันใหญ่ นี่ไงคุณตาทำแนว นี่ค่ะ ทำแนวดึงเชือกไว้เนี่ยค่ะ เราก็ เอาระยะระหว่างเสาเนี่ย3 เมตรเนาะ แล้วก็เอาไม้สักไว้ ตรงจุดที่เราจะขุดหลุมฝังเสานะคะ แล้วก็หาทีมงานมาช่วยค่ะ หาทีมงานมาช่วยสัก 4-5 คน ช่วยกัน นะคะ ประมาณนี้ พาคุณผู้ชมมาชมเนาะชม ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมที่เราจะทำรั้วค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ไม่เป็นลูกสักทีค่ะ เขาคงไม่สมบูรณ์เนาะ โค่นทิ้งสักก็ดี ไผ่ตรงกอนี้ก็ยังออกหน่อ ให้ได้กินอยู่เหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ ยังไม่วายเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้2 หน่อ3 หน่ออยู่ตรงนู้น4ตรงนู้นนะคะ ไผ่ตรงค่ะ คุณตาว่าจะเอาไว้แบบนี้แหละเอาไว้กินหน่อเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้ลำ หน่อไหนเราไม่กินก็เอาไว้ให้เป็นลำเป็นลำใหญ่ๆแข็งแรง เนี่ยค่ะ หน่อยัง ออกให้ได้กินอยู่นี่ค่ะ ไผ่ตรงค่ะไผ่ตรงโบราณ เดี๋ยวไปดูแถบนู้นกันค่ะ ด้านนี้ยังไม่พร้อมเพราะว่าต้องเอา ไม้ลวกนี่ออก ด้านนี้งานใหญ่เลยค่ะ ต้องดันเอา ไม้ลวกนี่ออก แถบนี้งานใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะต้อง ตัดไม้ลวกดันไม้ลวกนี่ออก ด้านนี้เป็น ตัดต้นข่อยกับต้น พุทราเนาะออกวันนั้นเนาะที่มาทำคลิปไปแล้วเนี่ยค่ะ งานใหญ่ค่ะ งานใหญ่ คุณตาก็ทำคนเดียวทำอะไรก็ทำคนเดียวเนาะ แต่ล้อมรั้วนี่ต้องไปหาทีมงานค่ะ หาทีมงานมาช่วย ไปค่ะ เข้าสวนกัน ดูรอบๆแล้วเข้าสวนเดิมๆกัน ดอกกระเจียวก็ไม่ได้มาเก็บไปขายหรอกค่ะ เก็บไปขายก็พอได้ขาย แต่ก็ไม่ได้มาเก็บ สวนก็รกตามธรรมชาติเนาะ มันเป็นหน้าฝนก็รกเป็นธรรมดา แต่รกแบบนี้ก็ทำให้ชุ่มชื้นดีเหมือนกัน คลุมดิน โอ้ มาดูทุเรียนต้นนี้ค่ะว่าแบบนี้มันเป็นโรค มาดู มาดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปจุดๆ เนี่ยมันเป็นโรคอะไร นู่นค่ะ ยอดก็ตาย นี่แหละ ปลูกทุเรียนปลูกได้แต่ งามแต่เขาก็ยืนต้นตายหรืออะไรหลายๆอย่างนู่นค่ะ ยอดหักยอดตาย นู่นค่ะ ระบบรากหรืออะไรเป็นอะไรเนาะโดนเจาะตรงไหนเนาะ เป็นเชื้อราตรงไหนเนาะ พาดูความพร้อมที่ว่าจะล้อมรั้วแล้วก็เข้าสวนเนาะ ดูต้นผลไม้ ยืนรับแดดกันค่ะ ช่วง 2-3 วันนี้ฝนไม่ตกก็รับแดดไปรับแสงไปเนาะ นะคะ ผลหมากรากไม้ ฝรั่ง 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 อ้าว ทุเรียนนี้ก็ ชักเป็นอะไรใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ